กุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ นะก็ขอสลามสำหรับ น้องทั้งสองคนที่อยู่ในบ้านนะครับ ผมพันเอกอิสราจันทกยอมนะครับผบ.กองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผู้การอิสรา นะผู้การอิสรา นะก็อยากบอกน้องไว้นะครับ มันไม่เกิดผลดีเลยนะถ้าน้องจะต่อสู้ หรือยอมนะครับ ยอมที่จะสู้กับเจ้าหน้าที่นะครับ การสูญเสีย นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับขอให้น้องคิดถึงลูกถึงเมียนะครับพ่อแม่นะครับญาติพี่น้อง นะครับที่เขาคอยนะครับที่เขาคอยน้องอยู่
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจาก สนามรบ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสายบุรี จังหวัด ปัตตานีนะครับเมื่อวาน ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณพี่น้อง เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเขาได้ไล่ล่าสองคนร้ายคดีความมั่นคงนะครับเข้าไปใน พื้นที่หมู่สองตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เมื่อคนร้ายเห็นโจรตัว นะครับก็ได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาได้ใช้กำลังปิดล้อมบ้านหลังนั้นไว้นะครับเจ้าของบ้านอยู่ยังไงพี่น้องอยู่ๆไม่รู้มีใครที่ไหนสองคนบุกเข้ามาในบ้าน นะครับเขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้มาก่อนจากนั้น นะครับก็หอบลูกหอบหลานวิ่งกระเจิงหนีออกจากบ้านหลังนั้น นะครับก็มาพบกับเจ้าหน้าที่บอกว่าภายในบ้านของตนเองนั้น มีคนร้าย จำนวนสองคนไม่รู้เป็นใครมาจากไหน เข้ามาหลบซ่อนอาศัยอยู่บอกว่าอย่างนั้นนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเขาก็ได้ใช้เครื่องขยายเสียงประกาศ บอกให้สองคนร้ายออกมามอบตัว แต่คนร้ายทั้งสองเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ยอมออกมานะครับจากนั้น เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ พอทำอะไรไม่ได้เขาก็ ขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน และ ผู้นำศาสนา บอกว่าให้มาเกลี้ยกล่อมหน่อยเถอะสองคนร้ายนี่หลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ยอมออกมา ช่วยบอกหน่อยให้ออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะให้ความปลอดภัยบอกว่าอย่างนั้น นะครับจากนั้นผู้ใหญ่บ้านกำนันท่านก็ ใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยประกาศ นะครับให้คนร้ายออกมามอบตัว แต่คนร้ายก็ยังไม่ออกนะครับในระหว่างนั้นผู้นำศาสนาท่านก็ได้ใช้เครื่องขยายเสียงนะครับ บอกให้คนร้ายสองคนให้ออกมามอบตัว กับเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐนะครับแต่ทั้งสองคนนะครับก็ อาศัยหลบซ่อนอยู่นานจนถึงเวลาประมาณสัก สิบนาฬิกาเศษเห็นจะได้นะครับคนร้ายสองคนเนี่ยเขาทนแรงกดดันไม่ได้เขาก็ปีนหน้าต่างของบ้านหลบหนีออกมาจากนั้นเปิดฉากยิงนะครับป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 ับยิงไปที่เจ้าหน้าที่ เพื่อเปิดทางหนีนะครับจากนั้นก็เกิดการดวลปืนกันระหว่างคนร้ายกับเจ้าหน้าที่เสียงปืนมันดังอยู่พักหนึ่งพี่น้อง จากนั้นก็ สงบลง นะครับเมื่อเสียงปืนสงบลงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็น ตำรวจไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าทหารพรานเขาก็ เข้าไปในที่เกิดเหตุพบว่า คนร้ายทั้งสองคนนะครับก็ถูกลูกกระสุนปืนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเราถูกยิงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งนาย นะครับนี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลละหาร อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีนะครับช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ค่อนข้างเยอะนะครับ บางครั้งก็เป็นการวางกับระเบิดไม่มีคนเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิต ผมก็ไม่ได้นำมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับบางครั้งก็เกิดเหตุคนร้ายลอบยิงชาวบ้านยิงกำนันผู้ใหญ่บ้านยิงผู้นำชุมชนอย่างเงี้ย ช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องราวมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยแต่ว่า ไม่ได้นำมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเพราะว่าไม่มั่นใจว่าพี่น้องจะสนใจเรื่องราวข่าวข่าวประเภทนี้หรือเปล่าหรือว่า สนใจเฉพาะเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทหารชายแดนเท่านั้นนะครับ แต่ต่อไปนะครับผมก็คิดว่า ทุกเรื่องราวทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย ผมจะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันเพราะว่าบางข่าวบางข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ยักษ์ใหญ่อะไรต่างๆนะครับเขาก็ ไม่ได้นำมาตีข่าวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะนำเรื่องราวที่มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดย่อยๆเรื่องราวเล็กๆที่พอมีประโยชน์กับพี่น้อง เอฟ ซี ของผมผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เล่าเฉพาะเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สองตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ฟังแล้วถ้าถูกใจพอที่จะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ